สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดการ์ดฟุตบอลนะครับ เป็นของรุ่น panini prizm Premier League นะครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นของปีที่แล้วนะครับ ก็กล่องนี้จะเป็น Blaster Box นะครับ จะมีการ์ดทั้งหมด หก ซองนะครับ ซองละ สี่ ใบ เท่ากับว่ามีการ์ด ยี่สิบสี่ ใบในกล่องนี้นะครับ ก็กล่องนี้นี่ก็จะการันตี หนึ่ง Red Mosaic Prizm นะครับ คือการันตีการ์ด Red Mosaic หนึ่ง ใบนะครับ run number หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็จะมีการันตีนะครับ หนึ่ง Green Wave นะครับ แล้วก็อีก หนึ่ง ใบ Prizm นะครับ ก็มีลุ้นทั้งหมด ยี่สิบสี่ ใบ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้าง ลึกๆแล้วนี่ Red Mosaic นี่ผมอยากได้การ์ดทีมใหญ่ๆนะครับ ทีมใหญ่ที่มีเป็นสีแดงอย่างลิเวอร์พูลแมนยูนะครับ แต่ถ้าให้ดีลิเวอร์พูลดีกว่านะครับ อยากได้เวอร์จิลฟานไดค์ ไปครับ ไปเริ่มกันเลยในหนึ่งกล่อง Blaster Box นี่ครับ จะมีทั้งหมด หก ซองครับ โอเค เรามาลุ้นกันเลยนะครับ ซองที่หนึ่ง โอเค เปิดมาใบแรกเป็นมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ ของแมนยู Emergent นะครับ เป็นฟิลโฟเดน อัลลันของเอเวอร์ตันนะครับ ก็ติโมแวร์เนอร์ โอ้โห ค่อนข้างสวยเลยนะครับ การ์ด ไปเร็วเลยนะครับ ซองที่สองโอเค มียัง โอ้โห มีหนึ่ง silver นะครับ อารอนทาวเซนนะครับ ของพาเลซ เป็นวิลเลียมนะครับ แต่ว่าวิลเลียมของอาร์เซนอลเป็น silver แต่ว่าเลิกเล่นไปแล้วนะครับ ไม่เลิกเล่นนะครับ ย้ายไปอยู่ในลีกบ้านเกิดลีกบราซิล โอเค พรอเปอร์เดวี่ ของแอสตันวิลล่าครับ จอห์นแม็กกิน ต่อไปพิเศษขออนุญาตใส่ซองไว้นะครับ ใส่สลิปไว้ ฟิลโฟเดน วิลเลียม โอเคมา ซองที่สามครับ Emergent by Insert เป็นฟิลโฟเดน แล้ววิลเลียมอาร์เซนอลเป็น Silver นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม เป็นใบ ที่ สวยงามเลย ซองที่สามมากันครับ มาครับ Red Mosaic เป็นทีมสีน้ำเงิน ไม่ใช่สีแดงนะครับ โอ้โห ทีมสีน้ำเงิน เชลซี เอเวอร์ตัน พาเลซ เก็บไว้ลุ้นที่หลังนะครับ ผิดหวังอย่างแรง ไม่ใช่ ไม่ใช่ลิเวอร์พูลนะครับ โอเคครับ ซองที่สี่มา เซาท์แฮมป์ตัน โอเค Firework เป็นนาธานเลดมอนของเซาท์แฮมป์ตันด้วยนะครับ โอเค Firework Insert เหลือ Green Wave นะครับผม Green Wave Prizm ผมก็ ยังไม่รู้ว่าได้ใคร ซองที่ห้ามาเลยครับ ลุ้น Green Wave อีกหนึ่งใบ Green Wave มาเลยครับ Green Wave ทีมสีแดงด้วยนะครับ base เป็นโอบาเมยอง อาร์เซนอล มาลุ้นใบหลังครับ ใบหลังเฟอร์มิโน ลิเวอร์พูลนะครับ มิโน ลูเบนเนเวส ของวูฟแฮมป์ตัน โอเคครับ แต่ผมเก็บนี่ไว้ Green Wave สีแดงลุ้นที่หลัง ซองสุดท้ายนะครับ ไม่น่าจะมีลุ้นอะไรแล้วนะครับ ซองสุดท้าย น่าจะมี base ล้วน หรือเปล่า ดาบิดเดเกอา เปิดมาก็เจอเลย อ้าว ยังมี อืม เฮ้ย จริงดิ ซีซ่าเพคูเอต้าเชลซี เดี๋ยว เฮ้ย เป็น kaboom วูฟแฮมตันว่ะ เฮ้ย จริงดิ โอ้โห เฮ้ย สวยว่ะ ไม่ใช่ทีมใหญ่แต่ก็ยังโอเคครับผม เป็น kaboom นะครับวูฟแฮมตันลุยปาทิซิโอ ราคานี่ผมไม่แน่ใจนะครับ โอ้โห อันนี้บอกตรงว่าเป็นการเปิด panini prizm ครั้งแรกของผมเลยนะครับ เมื่อก่อนผมจะเปิดแต่พวก Match Attax นะครับ แล้วก็พวก panini Adrenalyne แต่นี่ก็เป็น โอ้โห เปิดครั้งแรกก็ได้เลยนะครับ อืม ค่อยเช็คราคาประมาณเท่าไหร่ โอ้โห ใส่ไม่ได้ด้วยนะครับ top load ไม่ได้เตรียมไว้ไม่ได้คิดว่าจะได้ kaboom ลุยพาทิซิโอ มาครับ ยังยังเหลือ Red Mosaic กับ Green Wave เดี๋ยวเรามาลุ้น Green Wave กันก่อนนะครับ ดูทีมครับมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปบูโน่ โอ้โห บึ้มบ้ามซ้ำเบ๋เลยครับ มาอย่างนี้ แต่ Red Mosaic Red Mosaic ของเรานี่เป็นทีมสีน้ำเงินนะครับ ลุ้นเชลซีก็ได้ครับผมมา มาครับ มาดูใบหลังกันก่อน ใบหลังเป็นนิวคาสเซิลครับ แม็กซิแมง ปึ๊บ เดนิสพาเลต โอเค ทีมอะไรครับ นี่มันด้านบนนะครับผม เอเวอร์ตัน นี่ไม่รู้จักนะว่าใครครับ เป็นทับหนึ่งร้อย ห้าสิบเก้านะครับ ของเอเวอร์ตัน โอเคอยู่ครับ ได้ kaboom อยู่นะครับ ไม่มี top load ใส่ นี่ครับผม ที่ผมได้ นี่คือ base card ทั้งหมดนะครับ ครับ ขอจบการเปิดการ์ดแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะหาการ์ดอะไรมาเปิดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม